กำลังปน
สตางค์
ลาดหน้าแม่ดิ
กาในเรื่องของดีเซลครับ
แต่ว่าบอกแม่ว่าเทือตัวนี้มันแตกโดกได้ดิเนี่ยมันแตกโดกนี่
บาทเก้า
มันแตกโดก
สตางค์
หรือว่ามันเอียดอะไรแม่เทือ
เพื่อเอียด
เทือเอียด
วันนี้ครับ
โอ้
สามสิบสี่บาท
นั่งกินลาดหน้า
สตางค์กับวันพรุ่งนี้กับสามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์เช่นกันกับรถ
ปน เอีย เทือเอียดตะกี้เด้อ
ครับ
อ๋อ
อยู่สามสิบสี่บาทเก้าสิบสี่สตางค์เช่นกันกับวันนี้เลย
เออว่ายืมเทือใครอ่ะนี่
สามสิบสี่บาทเก้า
เทือแม่เทือใครเออเทือเรานี่
ไม่เอาแล้ว
ฮะ
เม็ดปรับลดครับ
รักไม่เอาแล้ว
เนอเทือก็ไม่เอาแล้วแตกดก
แปดห้ากับสามสิบเจ็ดบาทวันนี้กับห้าสิบสี่สตางค์
ปอนหลานหน้าไปปลาง
พรุ่งนี้
หลอนเลยไหมหลานหน้า
สามสิบเจ็ดบาทยี่สิบสี่สตางค์กับนั่นก็ไม่ความวันลดลงไปห้า
เอา ไอ้เม็ดในปากก่อนแต่เดี๋ยวกลาง
ข้อโทษกับลดลงไปสามสิบสตางค์กับแล้วกลับมาในที่ยี่สิบกับ
อ่า อื ม อืม เก่งเลยนี้กินได้
วันนี้ อยู่ที่สี่สิบสี่บาทสี่สตางค์กับวันพรุ่งนี้
อืม อืม